สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าหน่อยมาชวนกินขิงนะคะ เนี่ยขิงขิงแก่ ขิงแก่ที่เขา ที่เขาเอาไป เอาไปต้มน้ำขิงค่ะ เนี่ยป้าหน่อยเอามาเป็นขนาดนี้ป้าหน่อยเอามาหั่นป้าจะกินขนาดนี้ ที่จริงถ้าคนกินใหม่ๆขิงมันจะเผ็ดก็ไม่ต้องไม่ต้องกินเยอะ ป้าหน่อยเริ่มกินขิงตั้งแต่โควิดมันมา ช่วงนั้นโควิดมันมาแต่เราก็ไม่รู้จะคิดยังไงก็เห็นขิงมันดีก็ ดู YouTube ด้วยอะไรด้วยเขาบางทีเขาก็บอกว่าขิงมันดีป้าหน่อยก็เอามากิน กินก็กินมันมันได้ผลโดยที่เราไม่รู้ตัวเนาะทั้งขาบวมทั้งอะไรบวมมันก็หายหมดมันก็มันก็หายจากอาการที่เราเกิดบวมหมด ป้าไม่อยากไปฉีดโควิดหรอกแต่ช่วงนั้นเขาบังคับป้าก็ไปฉีดแค่สองเข็มพอเข็มที่สามป้าก็ไม่ไปฉีดหรอก เพราะว่า ไอ้เพื่อนๆที่ฉีดเข็มสามเข็มอะไรเนี่ยไปวัดด้วยกันเขาก็ติดกัน ติดโควิดกันแต่ป้ากินแต่ขิงป้าก็ไปอยู่ในกลุ่มพวกเขาแหละแต่ป้าก็ไม่ได้ติดป้าไม่ได้ติดโควิด ป้ากินแต่ขิงเพราะว่าความชอบด้วยชอบกิน เวลาเรากินไปมันก็อร่อยติดเหมือนคนเคี้ยวใบกระท่อมเลย <laughs> ติดเหมือนคนเคี้ยวใบกระท่อมเลยป้าจะกินขิงทุกเช้ากินกับกาแฟ ที่จริงอ่ะขิงเนี่ยเราจะเอาไปบดก็ได้เนาะเอาไปบดให้เอาแต่น้ำอ่ะถ้าคนไม่ชอบเคี้ยวก็เอาแต่น้ำแล้วเราก็กินเราก็กินกับกาแฟหรือกินกับน้ำร้อนเปล่าๆก็ได้ทีนี้ป้าหน่อยชอบกินตรงไหนเพราะว่า กินจนแบบมันติดแล้วแต่ว่าเช้าก็จะกินกับกาแฟ ตอนเย็น ตอนเย็นป้าหน่อยทานข้าวเสร็จก็กินเหมือนกับมันก็ล้างปากล้างอะไร ที่เรากินของคาวของอะไรเข้าไปใช่ไหมแล้วก็กินขิง หลังจากกินข้าวเสร็จ ป้าหน่อยก็ ใช้น้ำอุ่นธรรมดาน้ำร้อนอ่ะน้ำร้อนที่ร้อนจากกระติก แล้วก็เราก็รินมาจากกระติกเลยน้ำร้อนแหละ พอพอเราเทน้ำร้อนสักพักหนึ่งเราก็เอาตักตักเอาเนื้อขิงอย่างเงี้ยมากิน มาเคี้ยวเล่นเคี้ยวเล่นไปเรื่อยๆแต่วันนี้ป้าหน่อยกินกาแฟป้าหน่อยจะกินกับครัวซอง เช้าถ้าไม่กินกับขนมปังป้าหน่อยก็จะกินกับครัวซองนี่แหละ เพราะว่าทุกวันเหมือนกับเหมือนกับเหมือนกับมันติดไอ้กาแฟแล้ว มันมันไม่ติดกาแฟกาแฟป้าหน่อยนี่ก็กินแค่ครึ่งซองเองค่ะบางทีครึ่งซองก็ใส่ไม่หมดซองหนึ่งที่ใส่ กินไปสามครั้งเพราะป้าหน่อยไม่ชอบหวานไม่ค่อยชอบอะไรที่หวาน ป้าหน่อยก็เลยแบบกาแฟป้าหน่อยก็ชงทีละ บางทีซองหนึ่งเนี่ยใช้ไปสามครั้งเลย ชงกาแฟไปสามครั้งแต่ตอนเย็นเนี่ยป้าหน่อยจะใช้น้ำร้อนธรรมดาค่ะ ใช้น้ำร้อนธรรมดาเนี่ยสุขภาพดีไม่เคยเป็นอะไรป้าหน่อยไม่มีเบาหวานไม่มี ไอ้ไม่มีความดัน ไม่เคยมีความดัน นอกจากที่ป้าหน่อยเคยเป็นมะเร็งมาแล้ว แล้วมันก็หายแล้ว หายแล้วป้าหน่อยก็สิบปีมานี่ไม่เคยกินยา ไม่เคยกินยาหมอ ไปถอนฟันยาแก้ปวด ป้าหน่อยก็ไม่เคยกินสักเม็ดหนึ่ง นอกจากแบบหมอเย็บแผลหรือเย็บอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เราก็ต้องกินยาแก้อักเสบ ป้าถึงจะกิน แต่ทีนี้ถ้าป้าไม่ ไอเรื่องสุขภาพธรรมดาเนี่ย ป้าหน่อยไม่เคยป่วย ไม่เคยป่วย ป้าหน่อยก็ใช้ พวกนี้แหละ สุขภาพบ้านเราเนี่ยแหละ พวกฟ้าทลายโจรอะไรป้าก็ไม่เคยกินเนี่ยเนี่ยป้ากินขิงอย่างเดียว ทุกวันนี้ป้ากินขิงอย่างเดียว <laughs> ที่เป็นยาของป้า มันเป็นยาโดย โดยที่เราไม่รู้ตัว มันได้โดยที่เราไม่รู้ตัว แต่ทีนี้มัน จากที่เราไม่เคยไอ้นี่นะ จากที่เราเคยบวมเคยอะไรมันก็หายบวม เหมือนกับท้องลำไส้อะไรที่มัน แต่ก่อนป้าหน่อยกินขนุนไม่ได้เลยนะ ขนุนเนี่ยกินแค่เม็ดเดียวป้าหน่อยยังแตะไม่ได้เลย กินอย่างมากก็ได้แค่สองเม็ดอยากกินมากขนุนนะขนุนที่บ้านมันเยอะ อยากกินมาก แต่ปีนี้สุดๆเลยค่ะ ได้กินขนุนกินทุกอย่าง ผลไม้ที่ในสวนนะกินได้ทุกอย่าง ขนุนนะพี่ชายมาปอกให้กินเกือบทุกวันนั่นแหละ ก็มาปอกแกจะเอาไปให้เอาเปลือกไปให้วัวเนาะ แกก็มาปอกให้พี่น้องกินเพราะเราก็ไม่ค่อยอยากจะปอกขนุนมันมันลูกใหญ่ปอกยาก พี่ชายก็มาปอกก็กินทุกวันใส่เป็นกล่องกล่องมานั่งกินไม่เป็นไร ไม่เคยปวดท้องไม่เป็นไรนี่แหละ ผลพลอยได้จากการกินขิง อาการที่ป้าหน่อยเคยปวดท้องประจำส่วนใหญ่จะปวดท้องมากแบบปวดแบบรุนแรงเลยปวด แบบเกือบจะทนไม่ได้ต้องไปโรงพยาบาลอะไรเงี้ยแต่ทุกวันนี้ตั้งแต่กินขิงมาไม่เคยปวดท้องค่ะ เคี้ยวได้กินอะไรได้หมดทุกอย่าง ขนุนที่กินไม่เคยได้กินได้ทุรงทุเรียนกินได้หมดค่ะ ถ้ายังไงก็ ติดตามป้าหน่อยอีกนะคะ เพื่อสุขภาพป้าหน่อยก็จะทำตั้งต้นไม้ทำอะไรทุกอย่างอ่ะ วันนี้แค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ